สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องน้ำแม่น้ำท่าจีนกันอีกวันนะคะ วันนี้น้ำทะเลหนุนอีกแล้วค่ะ น้ำเหนือผสมกับน้ำหนุนนะคะ ท่วมอีกแล้วค่ะถนนที่บ้านนะคะ ตอน5 โมงค่ะ สวัสดีค่ะ